มาเอลลี่ ไปมาไว้ ไป ขึ้นไหวไหม โอ้โหเด็กคนนี้มันแก่ง มีใครอยู่บ้างไหมเนี่ยเอลลี่มา
All right, we're inside. Come on, kiddo, give me your hand.
ถูกไหม หันมาเจอใคร
Thanks. Let's look around.
ใจเย็นหนู เก็บของก่อน อย่าเพิ่งไปเรียกใครเอลลี่ เหมือนห้องแลบมา อ่ะเล่นปืนได้ไงวะ
Here we go. This'll do just fine.
เอลลี่ไปไหนเนี่ย มีอะไรเก็บบ้าง เฮ้ยเอลลี่ที่เดินเล่นไป ห้องเรียนเหรอ ไป อุ้ย จะปีนทำไมล่ะวะ เอ้า อันนี้มันล็อกอะไรวะ
Yoo-hoo!
เฮ้ย ตกใจ
Fireflies! Cure for mankind over here.
ที่เงียบจังวะ
Anyone?
Let's keep it down until we figure out what's going on.
อย่าเพิ่งเสียงดังเอลลี่ กินโค้กไหม
All right.
เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เฮ้ย อะไรวะ ระเบิดไฟ มีการออกแบบ เก็บของเยอะอย่างงี้ต้องมีเฮ เฮ้ย เอ้า ปืนไม่เหรอวะ ไม่เก็บไม่ได้วะ อืม เก็บสิครับ จะดูทำไมเรา ที่ไปไหนแล้ววะ ไป เงียบจริงๆ ไม่มีใครเลยวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่านช้าสิ
Nothing useful.
Ain't nothing here but a bunch of medical mumbo jumbo.
นะ
I don't get it.
นั่นน่ะเด
Looks like they all just packed up and left in a hurry.
นั่นแหละครับท่านผู้ ชม
Maybe not all of them.
Stay close.
นั่นแหละครับท่านผู้ชม หาของก่อน เอลลี่ เอาอีกแล้ว บอกให้รอ อะไรจ้ะ อย่าเที่ยวเปิด อย่า เฮ้ย ไอเด็กคนนี้เนี่ย มันเคยรอไหม
There are no bodies. That's good, right?
ไม่ไม่ไม่ เอลลี่ใจเย็น
We find out where they went.
เฮ้ย แวบแลบนะ เก็บของเยอะต้องมีเฮแน่วะ เฮ้ย
Shit.
Um, so it's
ใครวะใครวะ
probably clickers, right?
Well, clickers don't hide.
ใคร Who are you? ใคร ใครแอบอยู่ตรงนั้น มีหนูด้วยเหรอ ใครวะ เฮเล่ ห้องนี้แล้วเว้ย Who are you? พาดหัวแบะ พาดหัวแบะ ไปไหนวะ ไม่มีใคร กระเป๋าใครวะ เฮ้ย มันใครวะ ไม่น่ามีใคร เอเล่ เอเล่ มันหลอกให้เราออกมาไกลจากเอลลี่เหรอวะ เอเล่ เอ้าเห็นแล้ว เอลลี่ไปไหนวะ เอลลี่ อ๋อ ไป ไปต่อดีกว่าวะ กางเกงใคร เฮ้ย ทำไมหน้าตาบิดเบี้ยวอย่างงี้ อย่าให้เด็กเห็น
Jesus.
โอ้ยโถ่ไอ้พวกนี้นี่เอง
Well, at least it ain't clickers.
Yeah. No fireflies either. Well, maybe in all that research, they turned into fucking monkeys.
Just keep searching, we'll find something.
พวกเขาไปไหนกันหมด เอ้า นี่มันอะไร
That's four pallets of lab equipment all packed up and ready to go.
เกิดที่เสียง
Now, big question is, what do we do with all you guys? They say the tainted batch needs to be put down.
ตรงนี้ ไม่เหรอ
You know what I say?
ฮะ
I say screw that. Who made a bigger sacrifice than you, right?
ตัวอย่างปนเปื้อน
If anyone deserves to run free out there. Hey, easy! Ah! Shit.
อ้าว
Oh no.
ไอ้ลิงพวกนี้มัน เป็นยังไงวะ
It bit me.
อ้าว
Oh my god.
ลิงคือต้น ต้นแพร่เชื้อเหรอ อ๋อ พวกแก นี่เอง
I'm sure glad we didn't mess with them monkeys.
He didn't say where they went.
อย่ายุ่งกับลิงนะ
I know, let's just keep looking.
อย่ายุ่งกับลิงเว้ย เราควรจะต้องเตรียมปืนด้วยบ้าง ได้เหรียญอีกแล้วอ่ะ เหรียญใครก็ไม่รู้ อ๋อ แคนดี้เพร์ลอีกแมน ไม่รู้ เก็บ สะสมเนี่ย เมมเหรียญ ไป เอลลี่ ได้อะไรบ้าง อ่ะ ประตูมีเฮแล้วเนี้ย มันต้องมีเฮ โอ้โห ประตูมีเฮจริงๆ ใครมานั่งชมวิวอยู่นี่ มีเครื่องเสียงอีก ฟังซิ
You're looking for the Fireflies. They've all left.
Yeah, no shit.
ไปไหนละ
I'm dead. Or I will be soon. Got me some time to reflect. Been years that felt like we were... Fucking thing was a giant waste of time.
โอ้
I'm not gonna do this anymore.
Come on.
Looking for the others. They've all returned to Saint Mary's Hospital in Salt Lake City.
นั่นล่ะครับท่านผู้ ชม
You'll find them there. Still trying to save the world.
โอ้
Good luck with that.
มาเสียเปล่า
Do you know where that is?
I know the city.
Is it far?
It ain't close. I mean, on horseback.
ไกล ไม่ไกลนะ
What?
ไม่ไกลไปหลังมา อ้าว
Fireflies?
Get down!
Oh!
โอ้โห มันยิงเลยใครวะ
Who the fuck are these guys?
It don't matter. We know where to go. Now let's get the hell out of here.
ไป ไม่รู้ใครว่าเป็นคนร้ายหรือคนดี ไปเฮ้ยยิงใส่เราก่อน มันต้องเป็นคนไม่ดีแน่นอน ใส่แม่งเลย เปลืองกระสุนด้วย มันติดอะไรให้เรา เฮ้ยหลบ
On your right!
I got him. Keep an eye out!
Yeah! Got it!
You're gonna pay for that!
หลบไปเลยหลบ นี่เราเผาขนแม่งเลย
Ellie, cover me!
Yeah!
เขาไม่มี ไปยัง เห็นไหมเล่า หมดยัง เฮ้ย โอ้โหโจแม่งดิ้น เร็วมาก พี่ใจเย็นโอ้ลุยเว้ย เก็บกระสุนก่อน มืดมืดไปหมด ใจเย็นนะ มีเสียงอะไรบ้าง รีบไปไหนรีบ เฮ้ยเฮ้ยเจอถุงมือ เครื่องป้องกันสารเคมี
See that?
นี่เรา ตายเฮ้ย ไอ้บ้ายิงแล้ว นี่เรา โอ้โห ลงไปน่าจะมีเฮ ย่อกัน ใช่ไหม
Oh, man.
ให้ตายสิ มันตายแล้ว ใจเย็นเอลลี่ แม่นไหมเล่า ป้องกันให้ฉันด้วยนะ ระวังหลังด้วย ฉันหลังค่อมอยู่ เฮ้ยไอ้ดีดิเอ้ย ไอ้ ไอ้โอ้โห โอ้โห เหล็กข้ออ้อยทิ่มพุง โอ้นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อยเอลเล่ แค่พุงทะลุ โอ้ โอ้ที่พุงทะลุ โอ้ใครใครอยู่ในนั้น
What, what do you want me to do?
ยิงมัน
What?
หนีไป หนีไป
Oh man.
เอลลี่
Joel?
อย่าพูดให้ตายยังไม่อยากตาย
Okay.
ไหวไหม
All right, you ready? One,
หนึ่งสอง
two, three!
โอ้โหมันบิดมันบิดมันบิดโอ้โห
Here.
เลือดพุ่ง แค่เหล็กข้ออ้อยทิ่มทะลุพุง ไปที่ม้า ไป โอ้โห ตามมันลาย
I don't see anyone. Let's go.
อ่า ฉันกำลังไปอยู่เอลลี่ โถชีวิตฉัน
Joel? How we doing?
ฉันยังสบายดี
Can you handle the window?
โอ้โหไม่มีทางให้ฉันเดินเลยเอลลี่ หล่นได้ไหมนี่ไงหล่นให้ดู โอ้
Come on, move!
เฮ้ยมันมาแล้ว
I see you.
แต่ซบ
Come on, man.
All right.
ออกมาเลย
Just stay here. I'm gonna flank this asshole.
อ่า ใช้ ใช้ดีๆนะเล่
Those were my friends you killed, asshole. Come on out.
โอ้ย
You want to do this the hard way?
โอ้ยออกไม่ได้เลย นี่ไง
Bitch!
ตายยัง ฉันกำลังบาดเจ็บ โอ้เหล็กข้ออ้อยทะลุพุง
We gotta get you out of here.
ให้ตายสิแต่ยังไม่อยากตาย
You're not okay, Joel! Now come on!
โห ใจเย็น โอ้ รันทดชีวิตขอที่พักพิงหน่อย
Move it. There's no one here. Hurry.
อ๋อ เร็วอยู่ ใคร ก็ได้
You're doing good. Just keep at it.
อดทนอยู่
Through these double doors.
ประตูไก่โอ้ย
Here, lean on me.
No.
ไม่ไม่ไม่ ไม่เธอหนีไป
Well, can you walk?
Yes.
ฉันเล่นไหว
Then fucking walk!
โอ้ยมีใครไหมตกใจ เสียง
Come on.
เร็วอยู่โอ้
There's the exit.
โอ้
Just a little bit more, come on.
ตามันฝ้าฟางเหลือเกินทำไมมันเลือนลางอย่างเงี้ย
Hey. Joel?
Behind you.
ข้างหลัง
What?
มาแล้วโอ้ยโอ้ หล่น
Stay the fuck back!
The kid's got a gun! Watch out! Hey!
ภาพตัด
Oh shit!
You little shit!
โอ้ยมันตีโอ้ยนี่เจออีหนูน้อยไปภาพตัดภาพตัดโอ้
Joel. Here, stand up.
เจ็บไหมอเล่โอ้ช่วยเล่ไม่ได้แล้วเว้ย
Put your arm around me. All right, let's go.
ไปไป รีบไปก่อนมันจะมา
I swear to God, I get you out of this. You're so singing for me.
เพลงอะไรล่ะหนูเว้ย
You wish.
โอ้โหเรามาถึงจุดนี้แล้วต้องไปด้วยกัน
Wait here. I'll get the door.
ยังมีมาอีกไหม
Come on.
Come on โอ้เลือดเริ่มทะลักในช่องท้องครับโอ้ยลงไปแบบเร็วเฮ้ยจะแย่งม้าเรา
Come on.
Just get the horse.
All right.
ไปที่ม้าแล้วก็ไปซะเล่ทิ้งฉันไว้
Can you get on?
โอ้ไปโอ้โอ้เลือดไหลออกไม่หยุดหรือเปล่า
Think we're safe. Joel?
ฉันขอหล่นก่อนนะเล่
Joel? Joel, here.
เลือดมันไหลออกไม่หยุด
Oh, get up, get up, get up.
ตัวก็หนัก
You gotta tell me what to do. Come on. You gotta get up. Joel?
ภาพตัด